โคตรพ่อโคตรแม่ โคตรพ่อโคตรแม่เห็ด บ่เคยเห็นใหญ่ปานนี้ ป๊าด ใหญ่กว่าหน้าข่อยอีก ใหญ่กว่าหน้าข่อยอีก แต่ว่าเอ๋บ่เอาดอก ลาวเฒ่าจักหน่อยแล้ว ป๊าด ใหญ่คัก ขานี่แหม คือสิเอาขาอยู่พี่น้อง ได้อยู่ดอกแกงหนึ่งขานั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย หาหมู่ลาวอีกก่อน คือบ่มีหมู่เพิ่นแหม ดอกเดียวคักๆ นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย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  อันให้ปาดเบิ่งก่อนเด้อ ถ้าได้ก็เอา บ่ได้ก็คือบ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าขานี่แหม ป๊าด พุ้นน่ะ โอ้ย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  สะออน โอ้ย อยากฟ้อน <laughs> บ่อยากพากเลยพี่น้อง ใหญ่คัก บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้สิไปป่า แอบไปป่ากัน ไม่รู้แหละ อย่างน้อยได้สักดอกหนึ่งก็ยังดี สิเอามาป่นจักดอกสองดอกก็ยังดีพี่น้อง ไปป่า ไปป่า วันนี้มีอุปกรณ์อยู่ในรถเด้อ อุปกรณ์อยู่ในรถ ชีวิตติดป่าจ้าช่วงนี้ ได้หยังก็เอา ได้เท่าใดก็เอา ได้หยังก็เอา ได้เท่าใดก็เอา ก็ยังว่า ไปกันเลยจ้ะ ไปป่า โอ้ ปิดหลุม ปิดหลุม ฝนก็ตกพี่น้อง ฝนก็ตกพี่น้อง ได้ดอกนี้แล้วก็สิเมือเลยจ้า พอได้จักหน่อยแล้ว พอแล้ว ก็สิกลับบ้านเลย ฝนตกไล่แล้วพี่น้อง พุ้น มันก็บ่ค่อยมี มีคนมาเก็บไปแล้วนะ ก็เลยบ่ค่อยได้ แต่ก็ดีกว่าบ่ได้มาพี่น้อง พอได้เซาคิดฮอดป่า หันซ้ายหันขวากำลังว่าทำท่าว่าสิกลับ มาเจออีกดอก <laughs> งามพี่น้อง เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ เออ งามคัก ปิดหลุมนำเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย บ่ได้หลายดอกพี่น้อง พอได้แกง นี่ พอได้แกง เอาขาตั้งกล้องมานำ หังบ่ใส่ สวยอยู่เนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง ป๊าด โคตรพ่อโคตรแม่ โอ้ย ใหญ่คัก ป๊าด มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง ใหญ่จนว่าสิแบกบ่ขึ้น โคตรพ่อโคตรแม่ โคตรพ่อโคตรแม่เห็ด บ่เคยเห็นใหญ่ปานนี้ ป๊าด ใหญ่กว่าหน้าข่อยอีก ใหญ่กว่าหน้าข่อยอีก แต่ว่าเอบ่เอาดอก ลาวเฒ่าจักหน่อยแล้ว ป๊าด ใหญ่คัก ขานี่แหม คือสิเอาขาอยู่พี่น้อง ได้อยู่ดอกแกงหนึ่งขานั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย หาหมู่ลาวอีกก่อน คือบ่มีหมู่เพิ่นแหม ดอกเดียวคักๆ นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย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  อันให้ปาดเบิ่งก่อนเด้อ ถ้าได้ก็เอา บ่ได้ก็คือบ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าขานี่แหม ป๊าด พุ้นน่ะ โอ้ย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  สะออน โอ้ย อยากฟ้อน <laughs> บ่อยากพากเลยพี่น้อง ใหญ่คัก ใหญ่กว่ากะต่าอีกพี่น้องเบิ่งนะ ใหญ่คัก ใหญ่กว่ากะต่าป้าเออีกพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย สะออน สะออน สะออน